สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการออก Line Token นะครับสำหรับใช้ในการส่งแจ้งเตือนผ่าน Line Notify นะครับโดยใช้ Google App Script นะครับในการส่งข้อความไปยัง Line ของเรานะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบแรกนะครับ ให้ Line Notify นะครับส่งการแจ้งเตือนมายัง Account ของเราโดยตรงเลยนะครับ เป็นข้อความมายัง Line ของเราโดยตรงนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือให้ Line Notify นะครับส่งการแจ้งเตือนเข้าไปยังกลุ่มที่เราต้องการจะ ส่งข้อความไปแจ้งเตือนนะครับ โดยขั้นตอนนะครับในการส่งการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการเพิ่ม Line Notify นะครับเข้ามาในกลุ่มนะครับ โดยไปที่เชิญนะครับ แล้วก็พิมพ์ รายชื่อเพื่อนนะครับ ตรงนี้ว่าเป็น Line นะครับ แล้วก็เลือก Line Notify และเชิญ Line Notify เข้ามาในกลุ่มของเราแบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Line Notify นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ Copy นะครับลิงก์ตัวนี้นะครับ แปะไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่ Login นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องกรอก อีเมล Password นะครับในการเข้าสู่ Line Notify นะครับ โดยใช้เป็นบัญชี Line ของเรานะครับ อีเมล Password ที่ผูกไว้กับบัญชี Line ของเรานะครับ เดี๋ยวนะใส่ password ผิด โอเค หลังจากกดเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ในมุมขวาบนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชี Account ของเรานะครับ จากนั้นให้เราไปที่ หน้าของฉันนะครับ หน้าของฉัน เข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของบริการที่เชื่อมต่อ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่เคยออก Line Token นะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นว่างๆอยู่ แต่นี้ผมมี Line Token อยู่ 3 อันนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ในส่วนของการออกโทเค็น ให้เราคลิกที่ตัวออกโทเค็นตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะส่ง Line Notify มายังบัญชีของเราโดยตรงนะครับ ก็คือให้เลือกเป็นรับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก Line Notify นะครับ คลิกที่ตรงนี้ให้เป็นสีเขียวๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับใส่ชื่อโทเค็นนะครับ ชื่อโทเค็นก็คือมันจะแสดงเมื่อมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ ผมสมมติผมใส่คำว่า ทดสอบ นะจ๊ะอย่างนี้นะครับ ทดสอบนะจ๊ะ จากนั้นกดออกโทเค็นนะครับ ออกโทเค็นอันนี้จะเป็นการส่งมาที่ ให้ Line Notify เนี่ยส่งมาที่บัญชีของเราแบบโดยตรงแบบตัวต่อตัว พอกดออกโทเค็นมาแล้วนะครับ เราก็จะได้โทเค็นตัวนี้มานะครับ จะได้โทเค็นตัวนี้มา ซึ่ง จะเป็น โทเค็นที่เอาไว้ใช้ส่งแจ้งเตือนนะครับให้กดคัดลอกไว้ก่อนนะครับ แล้วเปิดแท็บใหม่ไว้นะครับ แล้วก็ วางเอาไว้ก่อนแบบนี้นะฮะ จากนั้น ถัดไปเดี๋ยวเราจะใช้ Google App Script นะครับในการส่งแจ้งเตือนผ่าน Line นะครับมายังLine ของเรานะครับ ให้ไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า App Script นะครับ App Script เพื่อเข้าไปยังหน้า Google App Script นะครับ แล้วก็ start scripting นะฮะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่โครงการใหม่นะครับ เริ่มโครงการใหม่ คลิกที่โครงการใหม่ ในหน้านี้นะครับจะเป็นหน้า code.gs นะครับ หรือว่ารหัส .gs แบบนี้นะครับ ให้เราตั้งชื่อโครงการก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อโครงการก่อนแล้วกันว่าเป็น Line Notify แบบนี้นะครับ หรือจะตั้งชื่อตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับกดเปลี่ยนชื่อไป ทีนี้ในฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ในหน้าโค้ดตัวนี้ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้นะครับ ไว้ใต้คลิปนะฮะเป็นลิงก์ที่จะเข้ามาถึงหน้า GitHub ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีโค้ดสำหรับใช้ในการส่ง Line Notify ไว้ให้แล้วนะครับ ให้ท่านมากด รอตรงนี้ได้เลยนะครับ กดรอ แล้วก็ Ctrl A Ctrl C นะครับ เพื่อทำการคัดลอกลิงก์คัดลอกโค้ดตัวนี้นะครับ จากนั้นกลับไปที่หน้า App Script นะครับ แล้วก็ Ctrl A ลบทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ ตอนนี้โค้ดจะเป็นโค้ดแบบที่ยังไม่ได้มีการแก้ไขนะครับ ให้ท่านแก้ไขโทเค็นนะครับ โทเค็นก็คือไอ้ที่เราไป Copy จาก Line Notify เมื่อกี้เนี้ยนะครับกดคัดลอกมาใช่ไหมครับ หรือว่าที่เราวางไว้เมื่อกี้นี้เนาะ กดคัดลอกมา แล้วก็ลบตัว x ที่อยู่ในเครื่องหมาย single double quote ตรงนี้นะครับ ลบออกไป แล้วก็วางได้เลยนะครับ วางได้เลย อันนี้คือแก้ไขโทเค็นละนะครับ จากนั้นลอง message นะครับ message ก็คือข้อความที่เราจะส่งแจ้งเตือนไปนะครับ เราจะแจ้งเตือนอะไรไปก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับสมมุติผมต้องการส่งข้อความคำว่า สวัสดีวันจันทร์สมมุตินะครับ สวัสดีวันจันทร์แล้วเรากดบันทึกนะครับ บันทึกจากนั้นเรากดเรียกใช้นะครับ เรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า send line notify ตัวนี้ได้เลยนะครับ กดเรียกใช้ มันจะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ให้เพื่อให้ App Script นะครับ เรียกใช้บริการภายนอกก็คือตัว Line Notify ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลที่เราใช้นะครับ จากนั้นให้ไปที่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไปที่ Line Notify ไม่ปลอดภัยตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดอนุญาตนะครับ อ่ะพอรันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีข้อความนะครับ มีข้อความมาที่ Line Notify ว่าทดสอบนะจ๊ะ อันนี้ก็คือชื่อโทเค็นของเรานะครับ ชื่อโทเค็นของเรา กับข้อความที่เราส่งมาคือ สวัสดีวันจันทร์นะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นี่คือการส่งข้อความมาหาบัญชี Account ของเราโดยตรงเนาะ สมมติผมเปลี่ยนข้อความนะครับ ผมไม่ใช้คำว่าสวัสดีวันจันทร์ละ ผมบอกว่ายินดีต้อนรับสมมตินะครับ ยินดีต้อนรับแบบนี้นะครับ กด save นะครับ แล้วกดเรียกใช้ Send Line Notify อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้อความมันก็จะเปลี่ยนจากสวัสดีวันจันทร์เนี่ยเป็นยินดีต้อนรับนะครับ ตามที่เราพิมพ์ไว้ใน App Script นะครับ อันนี้คือในส่วนของการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify มายัง Account ของเราโดยตรงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการจะส่ง Line Notify เข้ามายังกลุ่มบ้างทำอย่างไรนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่ผมเพิ่ม Line Notify เข้าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าของ Line Notify นะครับจากนั้นปิดอันนี้ไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการเพิ่มโทเค็นเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะยกเลิกการเชื่อมต่อก็กดยกเลิกได้นะครับ Line Notify ก็จะไม่ส่งไปที่ห้องแชทที่เราต้องการนะฮะจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาออกโทเค็นอันใหม่นะครับ เป็นโทเค็นที่ใช้สำหรับกลุ่มแชทนะครับ เมื่อกี้นี้ผมใช้คำว่าทดสอบ Line Notify อ่ะนะครับ ใช้ว่าชื่อโทเค็นว่าทดสอบ 2 แล้วกันนะครับเสร็จแล้วผมกดออกโทเค็นนะครับ ก็จะได้โทเค็นมานะครับ จะได้โทเค็นมาเหมือนเดิมครับ กดคัดลอก แล้วก็เอามาวางใน App Script นะครับ เมื่อกี้นี้ผมแก้ไขโทเค็นตรงนี้นะครับ ว่าเป็นโทเค็นที่ส่งการแจ้งเตือนมาหาบัญชี Account ของผมโดยตรง ต่อไปผมก็ต้องมาแก้ไขโทเค็นตรงนี้นะครับ เปลี่ยนโทเค็นตรงนี้ให้เป็นโทเค็นของกลุ่มเมื่อกี้นี้ที่ออกมาจากนั้นกดบันทึกครับ ข้อความยังเป็นยินดีต้อนรับอยู่นะฮะผมกดส่ง Line Notify นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีข้อความจาก Line Notify เนี่ยที่ชื่อว่าทดสอบ2เนี่ยเป็นชื่อโทเค็นนะครับ ส่งข้อความมาว่ายินดีต้อนรับเข้ามายังกลุ่มทดสอบ Line Notify ที่เลือกไว้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการออก Line Token นะครับ แล้วก็ใช้ Google App Script นะครับ ส่งการแจ้งเตือนมายังบัญชี Line ของเรานะครับ แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มที่เราต้องการนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ